I be that young rapping dude,
ง
might just trap with you.
ง
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
มาดิครับมาดิครับ
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
ดาบฟ้า สวน อุ้ย
I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul.
เฮ้ย
See my presence impressive, got strippers flipping off the poles.
มาดิ
I just whip, then I swerve and wish.
ได้เวลาฮีโร่ที่หลายๆคนรอคอยลอยคอกันแล้วนะครับสำหรับมูราดในตำแหน่งของ offlane นะครับหูยและ skin โคตรเท่ด้วย skin ใหม่ล่าสุดนะครับ ผมชอบไอ้ตัวนี้สุดละคือตอนแรกอะที่สุ่มแล้วดูรีวิวของคนอื่นเขาอะรู้สึกว่าเฉยๆนะครับแต่ว่าลองมาเล่นจริงๆแล้วอะ skin มันเท่นะครับ ดูดิโยนดาบด้วยดาบนี่ ดาบบวก10นะครับผมตีบวกมากับมือนะไม่งั้นไม่มีแสงนะครับ ไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไง ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า50แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน5นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามากันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูยังไม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับผมใครกดไลค์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่100ล้านพันล้าน ใครยังไม่กดก็ฝากกดให้ด้วยแล้วกันนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่คอมเมนต์บอกว่าผมกดให้แล้วนะครับพี่2ที ไม่เอา2ทีนะครับอยากได้1ทีพอนะครับเดี๋ยวมันจะดังเกินช่องชาวบ้านเขาไงได้2ทีมันจะเยอะเกินนะครับขอทีเดียวพอนะครับ ขอบคุณมากเลยครับเกมนี้ชนยีได้นะครับ มาดิอยากเกิดก็เปิดมาเลยเพื่อน คำนี้ยังใช้ได้เสมอ ก็ แรกๆเนี่ยสู้ยีน่าจะลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าเขามี skill นะ เพราะว่า base damage ต้นเกมผมว่ายีน่ายังไงก็ดีกว่านะครับ ถ้าจะสู้มันอ่ะเราต้องเวล4แต่ว่าเวล4ก็ยังสู้ยีน่าไม่ได้อยู่ดีเพราะมันสามารถขัดได้ด้วยการกด skill 2เตะ นะครับจังหวะที่มันรวบดาบอ่ะถ้าเราไม่ออกรองเท้ากันซีซีเนี่ยหลบมันไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระวังยีน่าก็เป็นตัวหนึ่งที่เวลาเล่นมูหลาดแล้วชนอ่ะมันสู้ยากนะครับ แต่ต้องใช้เชิงนิดนึงแต่ผมเล่นโชว์ ไม่ถึงไม่เป็นไรครับถือว่าเราโซน skill ให้เขาไม่แย่งปูเรานะครับ เนี่ยปูสำคัญเลยเนี่ย ใครแย่งได้ก็คือชนะในเลนเห็นนะเนี่ยผมชนะละ สังเกตง่ายๆถ้าอยากรู้ว่าชนะเลนหรือเปล่าถ้าแย่งปูได้ก็คือชนะเลนนะครับ เฮ้ยหลามมาวะ พุ่งหนึ่งทีพุ่งหนึ่งที โอ้ย มัน flicker เปล่าวะเมื่อกี้ เล่นมูราดเนี่ยแน่นอนครับว่าต้นเกมอ่ะเรายังไม่มีของไงอาจจะสับไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าจะเล่นแล้วคิดว่าจะเล่นเยอะในช่วงต้นเกมเนี่ยผมว่า อันนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นนะครับเราเน้นฟาร์มไปก่อนแล้วรอของนะครับโอ้โหกบ solo queue ก็เล่นใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบร้อน เก็บแตกแป๊บพุ่งหนึ่งที พุ่งอีกหนึ่งทีโอ้โหเลือดเต็มหลอด คือถ้าเป็นโจ๊กเกอร์ถ้ามันมี skill 2แล้วก็สับมันไม่เข้าอะครับ ก็ต้องรอจังหวะที่เขากด skill 2ไปก่อนแล้วค่อยสับก็ได้นะครับแต่บางที เราก็ไม่รู้ไงว่ามันกดหรือว่ายังไม่กดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นจังหวะพุ่งสับต่อเลือดได้ก็พุ่งสับไปก่อนนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ว่าเกมนี้เรามียุ้ยกับอีลินไงเอาไว้แก้ทางโจ๊กเกอร์ได้นะครับตัวเวท ก่อนจะเป็นห่วงคนอื่นก็ดูแลตัวเองก่อนนะครับ โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหมือนจะแรงนะ นาคอนนิดเดียววะแล้วยังไงหลามน้อยคอยรักโอ้โหหลามไม่ได้วะ นาคอสคนนี้สเต็ปผิวจัดอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Unity of everyone.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ต้องรีบครับเราก็เล่นเคลียร์ creep ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ มันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันมีดาบแดงอะมูราดอะ ตอนนี้บนทีมเราได้มาแล้วนะครับก็บอกให้เพื่อนสลับ มันจะสลับเปล่าวะฝั่งตรงข้ามน่าจะยังไม่สลับนะครับแต่มันสลับมาแล้ววะ ขอทีเดียว
ช่วยดู มูราด
สอนรอดิเพื่อน โหอีลินมันลึกไปเปล่าวะถ้ามันโดนนาคอสปิดโดนยีน่าเข้าว่ายังไงมันก็ไม่เหลือนะ มันต้องดูแลตัวเองนะครับ ต้องเคลียร์อีก wave หนึ่ง เนี่ยไม่ต้องรีบร้อนครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับชิวๆ แล้ว warp ไปช่วยบนด่วนเลยโหอีลิน
An enemy has been defeated.
แต่ยังดีครับผมที่แลกนาคอสมาได้นะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วถ้ามันโดนนาคอสเข้ามันตายแน่ เกมนี้ solo rank นะครับผมประมาณ40ดาวแต่ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบฟ้านะครับ ได้ลด cooldown ขอบคุณสำหรับ buff ฮะ อะไรของมันวะ พุ่งต่อเลือด ปั๊บ ตีและเฮ้ย เฮ้ย ฮะ โอ้โห ไม่กันจะพุ่งต่อเลือดโดนเตะก่อนนะครับนี่ครับที่ผมบอกไว้เลย มันสามารถขัดได้นะครับผม โอ้ไม่ได้ขยับเลยว่ะ ต้องเป็นรองเท้ากันซีซีอ่ะ โว้ย
An ally has been defeated.
ขอละกัน
An enemy has been defeated.
มันน่าจะแค้นผมมากเลยอ่ะเมื่อกี้ เนี่ย อันนี้ผมก็สบายเลยนะครับผมได้บูมาเล่นฟรีนะครับอันนี้ผมไม่ได้แย่ง buff นาคอสนะครับคือยีน่าเขาจะไปแย่ง buff ไงผมก็มาเลยแย่งคืนนะครับ คือฝั่งเราได้ก็ยังดีกว่าฝั่งมันได้ถูกป่ะ นะครับแล้วก็เล่นชิวๆนะครับไม่ต้องรีบร้อน score kill เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับเนี่ย8 นาทีผมยังไม่ได้สัก kill เลยผมก็เล่นชิวๆอะครับ เดี๋ยวถึงเวลามันก็มาเองนะครับ score kill อะ
Team has destroyed a tower.
เนี่ยครับฟาร์มไปเรื่อยนะครับเนี่ยผมมีดาบฟ้าแล้วตอนเนี้ย ต่อไปดาบแดงนะครับตาม step ตามเลเวล ถ้าผมมีดาบแดงนะ ไม่ต่ำกว่า100 kill อะเกมเนี้ยไม่เชื่อรอดูได้เลย แผ่นนี้มูหลาดก็จะเล่นยากๆนิดนึงนะครับเพราะตัวแก้มันเยอะนะครับค่อนข้างแพ้ซีซี พยายามอย่า first มูหลาดอะ เป็นไม่ได้ก็ให้เลือกคนสุดท้ายครับถ้าเล่นมูหลาดนะ
And the sword moves with
รีบ burst รีบ burst คือถ้าเป็นช่วง8 นาทีขึ้นไปเนี่ยเอา Dark Slayer ผมว่ามันจะน่าจะคุ้มกว่าแปลคองนะครับ แต่อยู่ที่ timing อ่ะถ้า timing มาจบมังกรก็เอามังกรก็ได้ครับ เอา2 buff เลยก็ได้ นี่ผมยังไม่ได้ไม่ยัง เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ติดติดขัดขัดไม่ได้เติมหรือไงวะ โอ้ย mage เจ็บครับ mage เจ็บนี่ยังไม่มีดาบแดงนะครับ รอผมมีดาบแดงอ่ะสับทีขี้แตกเฮ้ย นาคอนมั่วซั่ว เรียบร้อย1 kill 1 kill 11 นาทีสกอร์111มาดิครับ งวดหน้ามาแน่111กลับบ้านแป๊บ ขอบูได้เพื่อนโอ้โหไม่ยอมให้ผมว่าถ้าผมได้บูผมก็จะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ ฟาร์มรอดาบแดงครับจะได้แล้วตอนเนี้ย ขอกิฟสัก wave หนึ่งดิ โห สับไม่เข้านะครับถ้าเขากด skill 2ต้องรอให้มันกด skill 2กันโจ๊กเกอร์ ภาพค้าง ตอนไหนมันจะแก้สักทีวะไอ้ skin เนี้ยเวลาตีป้อมแตกภาพมันค้างนะครับเฮ้ย เอาทุก skill ทุก skill ตายยากตายเย็น มาดิดาบแดงผมมาแล้ว อยากเกิดก็เปิดมาเลยเพื่อน ถึงเวลาฮีโร่แล้ว ปั๊บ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  มาดิโคตรแรงตอนนี้โคตรแรงนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ได้คิวน้อยนะแต่ว่าผมได้ดาบแดงแล้วอะเห็นไหมอันนี้คือวิธีการหาตังค์นะครับเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบร้อน ปั๊บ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  งงยีหน้ายืนงงดูของเราด้วยเพื่อนดาบแดงกูมาแล้วนี่เอ้ย มาดิครับมาดิครับ ดาบฟ้าสวน เฮ้ยโอ้ยเป็นไงครับ ผมบอกแล้วถ้าผมมีดาบแดงอ่ะใครก็ได้ เฮ้ย มันออกแค่ทอยนะ
โจมตี Abyssal Dragon
อะไรดีวะ
ยังไม่เกิด
ดาบแดง2เล่มไปเลยดิรออะไรอ่ะ สับ2ทีตายอ่ะ
The environment
พุ่ง พุ่งแล้วสับ โอ้ยเมทหายไปประมาณ 50% นะครับผมเลือด เก็บแตกลมไว้ก่อน ใครจะเป็นผู้โชคร้าย ปั๊บปั๊บปั๊บหัวแตก
How sad and lamentable that swordsmanship in this world has declined to such a state.
ดาบแดงทำงานว่ะ มาดิ เนี่ยครับเล่นมูหลาดต้องรอมีของนะครับ ได้เวลาความมันแล้ว มูหลาดถ้าจะเล่นสนุกมันต้องรอแบบเนี้ย ต้นเกมก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เนี่ยรอของเล่นชิวๆอ่ะ ตอนนี้เกม15นาทีแล้วนะครับ Dark Slayer เกิดผมพยายามพุ่งสับตัดเลือดให้ฝั่งตรงข้ามมันไล่กลับบ้านนะครับเหมือนไล่ให้มันกลับบ้านแล้วเราเปิด Dark Slayer แต่ว่าเปิดตอนนี้อาจจะเสี่ยงเกินไปนะครับ ขอเคลียร์ wave ก่อนละกัน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้อีกเท่าไหร่วะ อีกประมาณ500นะผมจะได้ดาบแดงอีกเล่มหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนเราขอได้ โอ้โห หลามน้อยคอยรักไม่ ให้กูวะ
When the heart of the sword is perfected,
นี่ตัวแบกทีมเลยนะครับเนี่ย
the sharpness of the blade follows naturally.
ไม่มีว่ะ ไปแล้วครับ โหนาคอทำล่างเฮ้ยเราเปิด Dark Slayer ดิ
Tower has been destroyed.
โอ้เพื่อนไม่ยอมเปิด Dark ว่ะนาคอสอยู่ล่างนะ โอเคดาบแดง2เล่มมาแล้วนะครับ โหแล้วไอ้หลามมันลงไปทำไมวะ โหน่าจะเอา Dark ว่ะให้มันเสียเวลาลงไปล่างทำไมวะคืออย่างน้อยบาแหลกไม่แตกนะ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนอาจจะเอาความชัวร์ไง วันนี้เพื่อนกูเปิดให้ละรีบๆดิ โห Dark Slayer ตีโคตรแรง ไอ้หลามมันรีบมาดิ เฮ้ย หูยเกือบซวยว่ะ ถ้าโดนล้าดาเมื่อกี้โอกาสแพ้สูงมากนะครับ
Let us set aside victory and defeat for now.
ก่อเกิดนะครับหรือว่าจะเอาดาบแดง3 เล่มดีวะ
I have other matters to attend to.
นะ ยีน่าโคตรรวยอ่ะ รวยแล้วไง ตอนนี้ผมรวยกว่ามาดิ เรียบร้อยอันติไม่ต้อง
Clumsy moves are truly eye-opening.
เฮ้ยโอ้โหตีสับมันไม่เข้าอ่ะมันมี skill 2เว้ยเมื่อกี้ ขออีกสักสับดิ สงสัยดาบแดง2เล่มไม่พอน่าจะต้องขึ้น3เล่มถึงจะปาดโจ๊กเกอร์ตาย ออกดาบแดง3เล่มสามารถปาดเป็น true damage ได้นี่ เป็นไงหูยสับยกทีมอ่ะเมื่อกี้ เก็บแตกรอ โจ๊กเกอร์ไม่รอดแล้วจะตามมันขาดแล้วโอ้โห เลือดเหลือ1เฮียมันเหลือไว้ทำไมวะ สงสัยชิ้นเดียวไม่เอ้ย2ชิ้นไม่พอว่ะดาบแดงอ่ะ เฮ้ย เรียบร้อยอายาแตกแล้วเพื่อน โอ้โห กลับก็ตายไม่กลับก็ตายอะไรเพื่อนกูตายหมดแล้ว อายาตัวโกงไม่อยู่แล้วนะครับ
I shall use you to hone my swordsmanship.
ตอนนี้เกมโคตรเดือด ยีน่ามันรวยสุดเลยวะเฮ้ยแล้วมันไปเล่นอะไรตรงนั้นวะสวยแล้ว timing Dark Slayer นะครับผมโห
Every blade of grass and every tree has a heart of the sword.
ตัวแบกเพิ่งเดินมามันรีบเล่นทำไมวะ
I revere the heavens and the earth.
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแก้แค้นให้เพื่อนเองนะครับวิโจ๊กเกอร์หลุดเดี่ยว จังหวะนี้แหละ หวัดดีจ้า สับปั๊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 บฮะ ฮะ เฮีย โอ้โห หมดตี้ สงสัย2เล่มจะไม่พอจริงว่ะต้องออก3โหนึกว่ามันจะตายนะเว้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่เข้า ต้องรอให้มัน skill 2อ่ะ มีทางเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวผมโฟกัสมันก่อนเลย เฮ้ย นาคอสหัวแตกเฮ้ยแต่มันมีเกิด โอ้ยมันรอดได้ไงวะ มันอยู่ในพุ่ม โดน ในพุ่มเพื่อนในพุ่ม เห็นนะ
ยีน่า เลือดเหลือน้อยแล้ว
อันนี้ไม่เนียนนะครับไม่เนียนนะ
ไม้ด้วยโจมตี Dark
คิดว่าผมสับมันตายปะเนี่ยเลือดแค่เนี้ย ดาบแดง2เล่มเนี่ย จะไม่เหลือเหรอครับ โอ้โหจะไม่เหลือจริง เฮียสับหรือสะกิดครับเนี่ย2เล่มน่าจะไม่พอจริงว่ะ เฮ้ยโจ๊กจะตุย โจ๊กแตก รออะไรล่ะเพื่อนดันดิ ตัวแบกมันตายแล้ว โอ้โหนาคอนไม่ตาย แต่เคียวน่าจะแตกนะครับเมื่อกี้เฮ้ย เฮ้ย มีเกิดมันมีเกิด เกิดมาทำไมเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไร มาดิครับ Murad พลิกเกมแน่เฮ้ย เฮ้ย ปั๊บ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  มาดิครับมาดิครับงงงง ตอนนี้เคียวผมยังไม่แตกนะครับ โจ๊กยังไม่เกิดเพื่อนโจ๊กยังไม่เกิดเหลือเมจตัวเดียว ต่อเลือดให้หน่อยดิ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห โคตรแรงดาบแดง2เล่มทำงานแล้วว่ะ บาสวินไม่สนตีป้อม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  เย่ อันดับหนึ่ง เกมเนี้ย ดูดิ damage ผม 170,000 ฉลามกู damage 68,000 โห damage น้อยเกิน แต่ก็ ดาบแดง2เล่มอะครับก็แบกทีมชิวๆนะครับแต่ว่าเจอโจ๊กเกอร์จะดวงเขายากนิดนึงนะครับต้องล่อให้เขา skill 2ไปก่อนนะถึงจะสับเข้านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นมูราดในตำแหน่งของ offlane นะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมันจะเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน